รีวิวโซฟาครับ ปรับนอนได้ ใช้เอง รีวิวเอง นี่ครับ ปรับลงนอนได้ ข้างหน้านี่แหละเทน พับเก็บเลย เก็บ พับเก็บเลย ครับ ปรับขึ้นได้ ข้างหน้านี่เทน ข้างหน้า ลองปรับข้างหน้าสิ นี่ครับ ใช้เอง รีวิวเอง ใช้มาได้หลายปีแล้วครับ ยังสภาพก็ยังไม่เป็นไรครับ ทนทานครับ มีเด็กตั้งสามคน ยังทนทาน ดึงออกมาสิเทน ได้ไหม นี่ครับ ทำง่ายๆ เด็กก็ทำได้ มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยครับ ชุดนี้ตอนนี้ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ครับ สนใจติดต่อมาได้ครับ